ชาวเน็ตขุดคุ้ย แฉสิ่งที่วุ้นเส้นทำกับเจนนี่ตลอดเวลาที่คบเป็นเพื่อน ลงรูปฆ่าไม่มาวันที่ต้องการกำลังใจ ชาวเน็ตพร้อมใจกันขุดคุ้ยวีรกรรมสิ่งที่วุ้นเส้นทำกับเจนนี่หลายครั้งหลายคราจนถึงจุดแตกหัก ทั้งลงรูปฆ่าเพื่อน ทั้งไม่มางานแถลงข่าวมากๆเข้าก็ต้องจบ ในเรื่องราวดราม่าของสาวเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณที่มาประกาศว่าถอยห่างกับเพื่อนซี้อย่างวุ้นเส้นและคริสหอวัง พร้อมกับ unfollow ไปแล้ว ซึ่งงานนี้หลายคนก็พากันสงสัยว่าเหตุใดเจนนี่ถึงขั้นต้องตัดเพื่อนไปได้ ซึ่งเจนนี่ก็ไม่บอกอะไรมากมาย บอกแค่ว่าขอถอยห่างออกมาจากความสัมพันธ์นี้เท่านั้น ซึ่งล่าสุดชาวเน็ตเหมือนจะขุดคุ้ยวีรกรรมระหว่างวุ้นเส้นและเจนนี่ที่ดูเหมือนจะมีรอยร้าวบาดหมางกันมานาน นับตั้งแต่เมื่อครั้งเจนนี่ได้แถลงข่าวงานแต่งกับเอ๋ชนม์สวัสดิ์ แต่ทว่าในงานนั้นมีเพียงแค่สาวนานาไรบีนาที่ไปร่วมให้กำลังใจเจนนี่ ซึ่งมีข่าวแว่วๆมาว่าครั้งแรกเจนนี่จะให้เพื่อนๆแก๊งนางฟ้าไปร่วมงานและยืนเป็น background แต่สุดท้ายแล้วก็มีแต่คนถอนตัว และคนที่ถอนตัวคนแรกๆนั้นก็คือวุ้นเส้นและคริสหอวัง เรื่องนี้ทำให้วุ้นเส้นเองต้องออกมาบอกว่าตนไม่ทราบเรื่องมาก่อนว่าเจนนี่จะแต่งงานกับเอ๋ตนเพิ่งรู้เรื่องเหมือนคนอื่น อยากให้แยกแยะ และเมื่อถามว่าเจนนี่ได้ชวนวุ้นเส้นไปไหม วุ้นเส้นตอบว่าไม่ได้ชวนเพราะงานมันกระทันหัน และต่างคนต่างยุ่ง และก่อนหน้าที่จะมีงานแถลงข่าวนั้น มดดำคชาภาก็ออกมาโพสต์ข้อความที่ไปเจอมาเลยนำมารีโพสต์ในอินสตาแกรมว่าคริสหอวังเกลียดเจนนี่มากตอนนี้ ล่าสุดนานาชวนแก๊งนางฟ้าขับรถไปหาเจนนี่ไม่มีใครไปด้วยสักคน ตอนแรกที่ plan ไว้คือ ตอนแถลงข่าวพรุ่งนี้จะให้แก๊งเพื่อนนางฟ้ายืนด้านหลังโต๊ะแถลงข่าว วุ้นคริสไม่เอาจ้านานาไม่แน่ ซึ่งวุ้นเส้นก็ได้ออกมาโต้แทนมดดำว่าตอนแรกก็คิดว่าจะเป็นกรุ๊ปที่ตั้งขึ้นมาเพื่อแต่งเรื่อง แต่คำพูดอาจจะดูแรงไป เพราะเราสนิทกันมากมันเลยกลายเป็นประเด็น กลุ่มเราคุยกันเรียบร้อย หากเพื่อนมีความรักก็ถือเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา เราไม่รู้รายละเอียดมากไปกว่านี้ และชาวเน็ตยังไม่ได้ขุดคุ้ยเพียงเท่านั้น ในงานวันเกิดของเจนนี่ วุ้นเส้นยังลงรูปเจนนี่แบบโชว์แก้มก้น แถมตาเบลอ หน้ารอย ในขณะที่ภาพของตัวเองสวยเช้ง จนโดนถล่มยับว่าก้นย้อย ไม่กระชับ จนวุ้นเส้นต้องออกมาบอกว่า เรื่องนี้ไม่ใช่ว่าไม่คิดอะไร แต่เพราะงานนี้เป็นทีม และตนก็ถามเจนนี่ว่าลงได้ไหม เจนนี่บอกลงได้ อย่างไรก็ตาม เมื่อมีคนเข้ามาดราม่า วุ้นเส้นก็เลยลบรูปแล้วลงใหม่ ว่าแต่เรื่องทั้งหมดนี้จะเป็นสิ่งที่ค้างคาใจกันมานาน จนกลายเป็นชนวนแตกหักหรือไม่ ต้องไปฟังจากปากสาวเจนนี่และวุ้นเส้นเองแล้วล่ะจ้า